สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ วันนี้แม่จ๋าจะพาพี่ออกกำลังกายนะคะ ตอนนี้ก็ไปกับพี่คนที่รู้จักอยู่หมู่บ้านเดียวกันค่ะ ก็ชวนไปออกกำลังกายที่เกาะกลางน้ำ ศรีสะเกษนะคะทุกคน เราไปออกกำลังกายกันนะ คลิปนี้ไม่มีกินค่ะ มีสุขภาพออกกำลังกายอย่างเดียวเลยค่ะ ไปชมกันเลยนะคะ อ๋อ ไปทางนี้
อย่างน้อยๆก็พยายามว่าย่าง สัก3-4 มื้อ
อ๋อ
เสาร์อาทิตย์เพื่อก็เฮ็ดงานบ้านงานบ้าน
อ๋อจ้ะ
บ่สามกับสี่
อืม
เรื่องถึงเมื่อบัดนอก
อ๋อ มื้ออื่นวันศุกร์ มื้ออื่นบ่ได้อยู่บ่จ้ะ
เมื่อบัดนอก
อ๋อ อืม อึ๊บ ไปออกกำลังกาย <laughs> มาอุตส่าห์มาลดน้ำหนักนี่ แต่ว่าบ่ออกกำลังกายจักเทื่อ
เก็บอันผักอันนี้อิหยังก่อน
ขี้เหล็กบ่จ๊ะ
แม่น มีเตือนต้ม
อ๋อ
บ่มีเวลาต้ม สู่เจ้าของเขา
อ๋อ
แพงขนาดได้เพิ่นสิเนี่ยเพิ่นขายแพงแพง
โอ้ยอยู่พุ่นแพงๆจ้ะ
เพราะฉะนั้นเราเก็บไปนำเรียไปต้มไว้
อืม ก็ได้เอาแนวมาใส่
นั่นน่ะอันนั้นอยู่หั่น ต้นนี้
อืม โอ้ยอ้อมนี่เท่าใดนี่จักกิโล
3 โล 6
อ๋อ ครั้งแรก
เรามาเริ่มเดินกันเลยนะคะ
ลองดูลองดู <laughs> บ่เคยย่างไกล
จุดแรกค่ะ 3 กิโลกว่านะคะ
เริ่มแรก โชคมีจักหน่อย
จ้ะ
เรามาเดินออกกำลังกายค่ะเพื่อนๆ
บ่ต้องเร่งแข่งเพื่อ
ไปลุยกันเลยค่ะ ระหว่างนี้ก็ชมเกาะกลางน้ำไปด้วย
เร่ง เพราะว่า เราเฮามันหยุ่งเนาะ
กว่าจะทั่วก็คงถ่ายไม่หมดนะคะ
จ้ะ 3 กิโลกว่า อันนี้หนูถ่ายลง YouTube ได้บ่
แล้วแต่
มาออกกำลังกาย อยู่นี่เอิ้นว่าเกาะกลางน้ำบ่จ้าหรือว่าหยัง
เกาะกลางน้ำ
เกาะกลางน้ำศรีสะเกษ ได้อยู่บ่นะ
2-3 ขีด
แต่เขามันมีเห็ดบ่จ้านี่ มีบ่
ใช่บ่ บ่
น้องปาล์มเคยพามาย่าง แต่ว่าเพิ่นไปทางพุ้น เคยเห็นหม่องใดนี่ล่ะ
บ่ อันแสดงว่าทางเขาทางพุ้น อันนี้ว่ามันอยู่ใกล้บ้านก็เลยลัดมานี่
โอ้ย เพื่อนหนูขับมอไซค์ได้สิครับ ลองมาอัน โอ้ย เมื่อย <laughs> ผู้เดียว
อันนี้ตรงนั้นน่ะเขาจุดเริ่มต้นอยู่หม่องพุ้น
อ๋อ จ้า เฮาฮู้ทางมาแล้วจ้ะ นู่นแหละครับ รถบ่แข็ง มอไซค์บ่ได้ขับเป็น
เพราะว่าเฮาบ่ได้ออกถนนใหญ่กะมานี่ก็แจ๊กแจ๊กแจ๊ก
จ้า จำไว้
ออกถนนใหญ่คือกัน เพราะว่ารถแล่นเร็ว
จ้า ย้านรถ
แล้วอีกอย่างหนึ่งหยังก็เพิ่มทางกลับรถมันไกลนำ
จ้า รถก็แล่นฟิวฟิวฟิว เบิ่งติล่ะแต่ละคัน
สิได้
<laughs> ตกใจ
มาอยู่อีกจักมื้อสิกลับกรุงเทพฯ
ประมาณกลางเดือนจ้า แฟนสิมารับ มารับกลับ
ผู้ใดเฮ็ดเสริมสวยเฮ็ดขาก็สั่งเฮ็ด
อันบ่ได้เฮ็ดแล้วจ้า เพราะว่าแพ้สารเคมี อันน้ำยาดัดผม <coughs> มันกระเด็นเข้าตานะแม่จ้า ได้ลอกตารอบหนึ่ง ข้างหนึ่งก็เป็นอยู่ ข้างหนึ่งมันสิเป็นอันนี้
เอาว่า
จ้า บ่ค่อยชัด มันเสีย ก็เอิ้นอีหยังเนาะ พวกแอลกอฮอล์เฮ็ดสีผม เฮ็ดอันนั้นอันนี้นะแม่จ้า
อ๋อ มันเข้าตาบ่ไหว
แม่นจ้า แล้วก็ปอดบ่ดีนำ สูดสารเคมีเข้าไปเยอะจังซี้แม่จ้า
แสดงว่าพักผ่อนอยู่บ้านนี่คือ
จ้า ลูกกับแฟนบ่ให้เฮ็ด
เขาเหลือรถมานี่ล่ะ ไปกลับไปกลับมา
จ้า บรรยากาศยามเย็น <laughs> เป็นภูมิแพ้น้ำตาหนูสิช้ำ ภูมิแพ้ตาช้ำใต้ตา
นึกว่าแต่ท่า อันขีด
บ่
อะไรนะ
เป็นภูมิแพ้ ภูมิแพ้น่ะ มันจะขึ้นตา ถ้านอนไม่เพียงพอหรือไม่สบายมันจะดำบางนี่
โอ้
จ้ะ
นึกว่าแต่ซอเขียงเอา
บ่จ้ะ
ย่างย้อนกลับก็ได้เว้ย ไปสายอยู่พุ่นก็ได้
<laughs> ย่างทางนั้นบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ ย่างไปหันได้บ่
มันก็โค้งพุ่น
อันทางนี้แม่ก็ปิดบัดนี้จ้ะ นี่
มันก็ต้องออกมาถนนคือเก่า
อ๋อ หนูก็สิย่างบ่ทันแล้วเด้อ <laughs> หนูอาจสิย่างช้าๆ แต่จะพยายาม
เมื่อวานเพิ่นก็เพิ่งมา เพิ่นบ่ได้ออกกำลังกายอยู่ได้ 2 เดือนต้น
เออ
มันขึ้นเมื่อยเกิดเพิ่นว่า
เออ
เลยว่า อีกอย่างหนึ่งเพิ่นสิเฮ็ดหลายเจ้าเพิ่นมื้ออื่น เลยว่าเฮ็ดหยังเพิ่นบ่แล้วก็แล้วแต่
คืนนี้คือสินอนเป็นตายละ หลับเป็นตาย <laughs> ขาเริ่มกะเผลกแล้วค่ะ
2-3 มื้อแล้วมันปวด มันนั่งอยู่ 2 มื้อก็เซา
มีคนออกกำลังกายเยอะ โอ้ ได้เคิ่งหรือยังนี่ ได้เคิ่งบ่จ๊ะ <laughs> อ๋อ <laughs> อีกนิดเดียวไปต่อ ไปต่อ สู้ๆ บอกตัวเองว่าสู้ๆ
เดินไม่ทันพี่เขาแล้ว อีกไกลอยู่นะเพื่อน ยังอีกไกล อีกนิดเดียว ใกล้ถึงจุดเป้าหมาย พี่ก็ไปไกลแล้ว ลดพุง ลดพุง ลดพุงต้องอดอาหารเย็น ใกล้แล้ว3 โล 3 โล 3ไม่เดิน